สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ที่ช่องพลอยใสรถสวยรีวิวนั่นเองนะคะ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่กำลังรออยู่นะคะ สาวกอัลติสห้ามพลาดเลย ตัวนี้เป็นตัวท็อปเข้าใหม่นะคะ เป็นตัว e-sport option ด้วยนะคะสำหรับคันนี้สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวรุ่น Altis 1.6 1.8 e Sport Option นะคะ เป็นรถปี 2017 คันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 89,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่ๆท่านไหนที่กำลังรออัลติสตัวท็อปไมล์น้อยไม่ถึงแสนนะคะ คันนี้เข้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ราคาตั้งขายอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะอัลติสคันนี้ 569,000 ผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 รายได้ 21,000 บาทขึ้นไปเช่าซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำได้เลย และที่สำคัญใครนะคะที่มีเครดิตดีอยู่นะตอนนี้นะคะ ไม่มีติดแบ็คลิสต์บูโร สามารถออกคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย แถมมีโปรขับฟรี 90 วันอีกด้วยนะคะ โปรโมชั่นนี้กลับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่กำลังรอรถแบบนี้นะคะ สภาพแบบนี้โฉมนี้สเปคแบบนี้แล้วก็โปรดีๆแบบนี้นะคะ ต้องห้ามพลาดเลย ซึ่งตัวอาติสเนี่ยเขาจัดยอดได้อยู่แล้วนะคะ เป็นรถปี 2017 ด้วยซึ่งมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันเลยนะคะ ว่าเจ้าอัลติสคันนี้นะคะเขามีออปชันอะไรมาให้บ้างนะคะออปชันสมชื่อหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย สำหรับด้านหน้านะคะโฉมหน้ากระจังหน้าจะเป็นโครเมียม2เส้นเรียบร้อยนะคะ เป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับ ตัวกระจังหน้าด้านล่างนะคะ ที่ครอบยาวนะคะ ไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนกจ 8201 อ่างทอง แต่จะไม่ได้เลขนี้นะคะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะคะ เราเปลี่ยนให้เลย มาดูในส่วนของตัวดวงไฟหน้ากันนะคะ ไฟหน้าคันนี้ได้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วสวยๆ แบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เรียงยาวสวยๆ แบบนี้นะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ ไฟ LED เต็มระบบเลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก1คู่ล่างด้วย พร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้านะคะ สวยงามเลยนะคะคันนี้ เหลือแค่ทำความสะอาดนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ เราทำความสะอาดเก็บงานให้นะคะคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันเลย แล้วก็ผิวพรรณด้านข้างเนี่ยไม่บอบไม่ช้ำเลยนะคะ นี่มาดูในส่วนของตัวรถกันนะคะ ตัวล้อกันอ่ะมา ตัวล้อนะคะได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ลงดำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นล้อที่แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ อาจจะมีเปื้อนนิดหน่อยเพราะว่ารถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะคันนี้นะคะได้เป็นยางปี 2021 ด้วยนะคะ ได้เป็นยางปี 2021 เลย สัปดาห์ที่ 47 นะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone นี่สภาพยางนะคะ ใช้ได้อีก 3-4 ปียาวๆเลย แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ สวยงามไม่มีรอยขีดข่วน โลโก้มาครบนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi มาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำสีเดียวกับตัวรถ แบบปรับพับไฟฟ้า แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวกระจกทั้งสองฝั่งนะคะ กระจกตัวรถนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มจากแท้เดิมโรงงานมาด้วยนะคะคันนี้ ด้ามจับประตูนะคะมีระบบสัมผัสนะคะ central lock ให้นะคะ เวลาเราอยู่ใกล้ตัวรถถือกุญแจใกล้ตัวรถ แล้วก็ได้กุญแจเป็น keyless แบบนี้เลยนะคะ เป็นกุญแจ keyless แบบนี้เลย มาดูในส่วนของด้านหลังกัน ด้านหลังของเจ้าอัลติสคันนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง แล้วก็ไฟท้าย LED สวยงามมากๆเลย แล้วก็โลโก้เนี่ยมาครบเลยนะคะ สเกิร์ตด้านหลังสวยงาม ไฟทับทิมตกแต่งด้านล่างด้วย พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เส้นโครเมียมตัดตรงกลาง แล้วก็กล้องถอย 1 ตัวนะคะ นี่ เป็นตัว ESE Sport นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ใครที่อยากได้หรือกำลังรออยู่นะคะ มีเข้ามาแล้วสีดำนะคะ เดี๋ยวเปิดดูด้านในกันเลย เราสามารถใช้กุญแจนะคะ เปิดแบบนี้ได้เลย แล้วก็มันจะเด้งขึ้นให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ นี่หรือจะเปิดจากในตัวรถก็ได้นะคะ ภายในคันนี้สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควร แล้วก็สภาพใหม่สะอาดมากๆเลย พี่ๆดูได้เลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีชุดแม่แรงยางอะไหล่สำรองให้นะคะโหหนักมาก นี่ ชุดแม่แรงยางอะไหล่สำรองนะคะ นี่มีให้ครบ รอยทางมะพร้าวนะคะ เรียงสวยๆเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งรถทุกคันต้องมีนะคะ ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนี่ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์มีครบถุงเครื่องมือชุดแม่แรงยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาแท้เดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมทุกจุดนะคะ นี่เลยนี่สภาพแบบนี้เลย สวยกริบนะคะ สวยกริบเลย เดี๋ยวไปดูด้านในกันปึ๊บขออนุญาตปิด ไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนี่ ภายในสีดำนะคะคันนี้คุมโทนสีดำทั้งหมดเลย แผงประตูออกแบบมาเหมือนกันทั่วๆไปนะคะ แต่ที่ได้เพิ่มมาก็คือฟังก์ชันภายในรถนั่นเองนะคะ จะต่างจากตัวรุ่นธรรมดารุ่น 1.6G นะคะ ตรงที่เขามีฟังก์ชันเพิ่มมาให้นะคะ นี่ พวงมาลัยแบบ multifunction ซึ่งนี่ครบเลยนะคะ สามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยนะคะ นี่ตัวแอร์เป็นรูปแบบแอร์วงกลมแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม ตรงนี้ก็จะมีที่ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาแบบออโต้นั่นเองนะคะ นี่เข้ามาข้างในเลย เดี๋ยวพลอยใสจะ สตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าเลขไมล์ เวลาเขาสตาร์ทเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค เราจะมาเริ่มสตาร์ทกันเลยนะคะ วิธีการสตาร์ทให้เรานะคะเหยียบเบรกเอากล้องมองไม่เห็น ให้เรานะคะเหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ทนะคะนี่จะขึ้นมาให้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราดูหน้าจอเรือนไมล์ของเขาแล้วก็แสดงผลได้ชัดเจนนะคะ นี่เลขไมล์อยู่ที่ 89,211 กิโลเมตรนะคะ นี่สวยๆเลย หน้าจอนะคะ ชุดเครื่องเสียงของเขามาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ซึ่งรองรับวิทยุ FM AM ทั้งหมด แล้วก็บลูทูธ Google Map เราสามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาถอยตัวกล้องถอยเนี่ยจะทำงานแล้วก็โชว์ภาพตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวภาพของเขาเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ตัวพลาสติกนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย ตัวแอร์ของเขาก็จะเป็นระบบแอร์ที่เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นระบบแอร์ออโต้ตัวเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเช่นเดียวกันเลย สภาพภายในคันนี้ถือว่าใหม่เอี่ยมเลยมาพร้อมกับโหมดนะคะสปอร์ตแล้วก็ด้านบนคอนโซลนี่ใหม่สะอาดเลยนะคะ ดวงไฟใช้งานได้ปกติครบถ้วนนะคะ ไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่ เห็นไหมเอ่ย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของภายในเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกัน แล้วเดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ดับรถสักครู่หนึ่งโอเค แวะดูเบาะกันก่อนนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยจะได้มาเป็นเบาะหนังปรับพับไฟฟ้านะคะ ซึ่งสภาพเบาะใหม่เอี่ยมมากๆ ไม่มีขาดไม่มีช้ำเลย แล้วก็ตัวปรับนะคะใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ปรับขึ้น เห็นไหม ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีปัญหาใดๆ แล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ยคันนี้เขา ความกว้างความกว้างขวางเนี่ยเขาให้มาเยอะอยู่แล้วนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบเพราะว่าสไตล์รถเขานะขับง่ายไปไหนมาไหนสะดวก แล้วก็พื้นที่ในรถเนี่ยเยอะนะคะ นั่งได้สบายๆเลย แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ สภาพเบาะด้านหลังก็ไม่บอบไม่ช้ำเลยคันนี้ นี่แบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะในส่วนของตัว ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันดูเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ สภาพเครื่องไม่มีน้ำมันเยิ้มแล้วก็รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเหมือนเดิมทุกจุดเลยคานด้านหน้าฝั่งขวาไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับด้านตรงกลางก็เช่นกันนะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักตีลังกามา อันนี้ไม่มีแน่นอน พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ นี่แบตเตอรี่คันด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะ เช่นเดียวกันไม่คดไม่งอไม่บิดไม่เบี้ยว แล้วก็ฝากระโปรงหน้านะคะ ฝาท้ายฝากระโปรงแท้เดิม ป้ายมอกชัดเจน รอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ได้รถสภาพใหม่ ได้รถสภาพดี ได้รถสวย ได้รถเดิมแน่นอน พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่ารถของพลอยใสทุกคันที่นำมาให้ไม่มีดัดแปลงเครื่องยนต์ กลับสีหรือตัดต่อตัวรถมาอย่างแน่นอน อันนี้สามารถการันตีศูนย์ได้เลยนะคะพลอยใส warranty ศูนย์ให้พี่ๆทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็ค story แหล่งที่มาที่ไปได้เลยนะคะสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้ราคา 569,000 ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจ หรือกำลังรออยู่นะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาพลอยใสเลย 0811564065 นะคะ รีบโทรกันเข้ามานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถจะไม่อยู่นะคะ สีดำไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ คันนี้ที่ใครที่อยากได้อัลติสแต่ไม่อยากได้ไว้ใช้งานไม่อยากได้ไปต่อยอดในการทำงาน แต่ว่าอยากได้ไปใช้เองนะคะ ถือว่าตอบโจทย์เลยฟังก์ชันเยอะ แล้วก็ออปชันเยอะด้วยนะคะ ที่สำคัญแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์มาให้รอบคันเลยนะคะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วเนาะฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ